ไหมครับ Murder วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาอีก ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อยิปซีค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเลย เดี๋ยวต้องปรับมุมกล้องก่อนนะครับ
ดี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 
โอเคปะไปเล่นกัน
เอาไม่รอฉันเลยเลย
อยู่ไหนอ่ะ
เอาอยู่นี้เจ้า
นี่เขาไม่เล่นเลย
เอา
โอเค ตอนนี้เราวับมาแล้ว
คือแบบว่าจะมีผู้ชายคนไหนวะ
จะเป็น นี่อันทางนี้คือ Murder ทางนี้คือตำรวจจับจับผู้ร้ายนะครับ
เราจะเอาอันนี้กันนะคะ เอาตรงกลางเลย
ไหนแกอยู่ไหน
เอา
ตรงกลางเล่นไม่ได้
ไม่ได้จ้ะ
ต้องรอคนเดียวนะ
รอจนกว่าแป๊บนึงนะคะ
ต้องรอนะเนี่ย
เราต้องรอจนกว่ามันจะเป็นสีเขียวข้างบนใช่ปะ
อืม เอาหายไปไหน นี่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  <laughs> เอาหายไปกันหมดเลย หาย หายไปหมด แล้วเหลือใคร โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาเรื่อย
เราก็จะมีเริ่มคน
ๆ โอเคเข้ามาเรื่อยๆ
แต่ว่า
คนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
จะเข้าไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ายิปซียังเข้ามาไม่ได้เลยนะคะ
บ้านผมติดกับข้างถนนนะครับ มันเลยได้ยินเสียงรถ
เราอยู่กรุงเทพค่ะ
เริ่มยังนะ นี่นี่อันนี้ก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่น Murder กันก่อนดีกว่า
โอ้ใช่
นี่มานี่นี่นี่ เดี๋ยวรออันนี้ แล้วก็เริ่มเลย เพราะมันใกล้เริ่มมั้งนะครับ
เราจะถูกไหมเนี่ย
เหลือผู้เล่นแค่สองคนเอง
อ๋อเราต้องดูตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อ่าคนที่พาเล่นชื่ออะไรคะ
อันนี้ใกล้เริ่ม ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ถูกไหมครับ
นี่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับไบค์ครับ บีค่ะ ซีค่ะ
ซีค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Murder กัน เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนนะครับ โอ๊ยคนก็อื้อหือบังกันเยอะแยะ โอเคเข้าไปเล่นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเค
รู้สึกว่ามันจะไม่ได้
โอเคเข้าไปเล่นได้แล้ว เข้ามาก็จะแหลกนิดหน่อย นี่เข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยังไม่เริ่มเล่น ไหน
ก็จะมีบางคนที่ ก็จะมีบางคนที่สวยๆนะคะ
สวัสดียายหัวโล้น
ไอจูดเหม็นค่ะ มันเอาชื่อมาจาก
มาเลยมาเลย
เออ หนูชื่อว่าซีแต่นี่ก็ชื่อไบร์ทนะ
โอเคสิบเอ็ด
เอาหายไปไหนละไบร์ทอะ
เริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ
ไบร์ทแต่ว่าเอาชื่อจากไหนมาก็ไม่รู้นะ
สามสองดูกันครับจะได้เป็น murder หรือว่า
อ้าว
โอเคได้เป็น
โอ้
ฆาตได้
ได้เป็นฆาตกรค่ะ เออไม่ใช่
ฮะ
ได้เป็นไอ้นี่ค่ะแบบว่า
ได้เป็นคนธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปหลบไอ้นี่ก่อนนะคะ
อ๋อแย่งทอง
เราไปหลบก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวขอเก็บทองก่อนแล้วค่อยไปลบ
เดี๋ยวค่ะ
อุ้ยตอนนี้ตายไปหนึ่งคนแล้ว ใครเป็น
เดี๋ยวเราต้อง
งงงง
มาไอ้นี่ก่อนนะคะ แบบว่า
โอเคทองเกิดแล้ว
เราจะหาที่เริ่ม ที่ซ่อน เหมือนเดิมข้างบนเลยพี่ไว้
เดี๋ยวเราจะไปข้างบนกันนะครับ ไปแอบกันข้างบน อุ้ย เฮ้ย ศพ ศพ ใคร ใครเป็น ใครเป็นฆาตกรยอมรับมาเดี๋ยวนี้ อุ้ย ศพครับ
ก็ดูเหมือนว่า
อุ้ย ใครตาย ใครตาย ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดคนแล้ว ทองรีบดรอป โอเค ได้ห้าหน้าห้าอันแล้ว
เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อนนะคะแป๊บนึง
หกอันแล้ว เจ็ดอันแล้ว
ดูเหมือนว่าเราจะตายค่ะ
แปดอันแล้ว เก้าอันแล้ว
พี่ไบร์ทมาช่วย
เดี๋ยวขึ้นไปหา ตอนนี้เสียวฆาตกรมากเลย
ใช่ค่ะ บอกว่า
เอ้ย
อ้าว
ฆาตกรเป็นใครอะสิ
ก็เป็นไอ้พวกนี้ไง
เฮ้ยตัวสีขาวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ระวังนะมันฆ่าผู้หญิงไปหลายคนแล้ว
สีตามไปดูมัน
นี่ไงหนูอ่ะ นี่ไงทอง
โอเค ฉันอยู่ข้างบน
เออแต่ว่าหนูจะไปหาปะ อะไรอย่างนั้นอย่างงู้นนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
มีแต่คนผู้หญิงแล้วก็มีธนูล่องหนด้วยพี่บ้างธนูธนูทำไมมันแบบว่า
อยู่ไหน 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 เฮ้ย เอ้ามาจากด้านหลังไม่เห็นน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ยังไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวเราก็ยังไม่เริ่ม
โอ้ ดู
ที่จะพี่ไบร์ทเดี๋ยวหนูอยากออกออกแป๊บนึง
อุ้ยมันฆ่าไปแล้ว ตายคาบันได
เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนนะคะ
มันลงมาแล้ว
แค่พิมพ์ก็จะพิมพ์ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่มาเล่นนะครับ
อ่า อาร์ วี
โอเค
มีเนี่ยอ้าว พิมพ์ ตอนนี้ก็
โอเค วาร์ปมาที่สปาวแล้วนะครับ
เบา
เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นอีกครั้งครับ รอซีก่อน
อีกสองครั้งก็จะ
นี่ไง ซี
อีกสองครั้งก็จะ
โอเค มาเร็วมาเล่น
ไปแล้วนะคะ สองครั้งก็จะไปนะ
อยู่นี่ รีบมาเล่นเร็ว โอเค เข้าไปในนี้เลยนะคะ
เล่นอีกสองครั้งก็จะไปแล้วนะ
โอเค รอซีเข้า ซีรีบเข้าดิ ตอนนี้ก็รอซีอย่างเดียว นี่สปามาแล้วโอ้ เดี๋ยวต้องเข้าตรงนี้ต้องรอซีซีมารีบมาเร็ว มานี่ มานี่ กดไปตรงนี้เลย เร็วเร็ว ตรงนี้ อ้าว ไม่ทันแล้ว ไม่ต้อง เดี๋ยวเล่นตำรวจจับผู้ร้ายดีกว่า เอ้า ซีเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค เจอแล้ว นี่ไง
เดี๋ยวเราอ้าว
อ้าว ซีเล่นไปที่ไหนอ่ะ
อ้าว เป็นอะไรเนี่ย
โอเค ตอนนี้
มาไข่มุกใครไม่กินเดี๋ยวแม่กินแล้วในในตู้เย็นอ่ะ
ซีเข้าผิด ซีเข้าผิดเซิร์ฟ
อย่า
อืม ตอนนี้เราเล่นเดี่ยว
เดี๋ยวมานะคะแป๊บนึง
รอเวลานับถอยหลังนะครับ
เดี๋ยวซีมานะคะซีไปเอานี่
เราจะไม่อัดเกินสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็จะเลิกเล่นกัน
เดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้เราเล่นตำรวจจับผู้ร้ายครับ วันนี้ก็มาเล่น อุ้ย วันนี้ อุ้ย วันนี้อะไรเนี่ย โอ้ มีกล่องด้วย ต้องเปิดกล่องให้ได้ ได้ดาบอะไร แล้วก็เราจะเป็น เราจะเป็นตำรวจหรือว่าผู้ร้ายหรือว่าคนธรรมดานะครับ ต้องมาดูกัน เราก็เล่น เล่นสองอันเลย สองเซิร์ฟ ก็คือตำรวจจับผู้ร้ายแล้วก็ Murder นะครับ โอเคเริ่มกันแล้วอุ้ยตกกระตุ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 กโอ้ย กระตุกอย่างแรง อุ้ย รีบหาหีบรีบหาหีบ รีบหาหีบนะครับตอนนี้ซี เข้าผิดเซิร์ฟก็เลยไม่ได้มาเล่นด้วย หาหีบหาหีบ โอเคเจอหีบแล้วอุ้ยเราได้ เราได้เป็นผู้ร้ายครับ เราได้เป็นผู้ร้าย โอเคได้ดาบแล้ว อุ้ยเสียวตก โอเคเราเป็นผู้ร้ายเราต้องฆ่าตำรวจกับฆ่าคนธรรมดาให้หมดนะครับ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันโอ้ยถ้าตกตายก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว อยู่แถวๆนู้นกัน เราต้องฆ่าตำรวจด้วย อ้าวไม่เออเออ
ถ้าตก ตอนนี้ก็ตายแล้วค่ะ
ไม่ โอ้ยไม่น่าพูดเลยเลือนลางร้ายอือหือ
ตอนนี้สิ
ดูอือหือ
ตอนนี้นะคะก็
โอเค
จะมีคน
เดี๋ยวเข้าไปที่สปาวใหม่นะครับ
โบดีแต่แย่มาหรอก
เดี๋ยวจะเล่นอีกตาเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ warp ไปที่ spawn โอเค อุ้ย warp มาแล้วก็ lag เลย lag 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 ทำไม lag จังเนี่ย
หนูของหนูไม่ใช่สปาวแล้วพี่ไบร์ท
เดี๋ยวซีเข้ามาก่อนละอุ้ย ตอนนี้ lag มาก บอกเลยว่า lag มาก lag โคตร
ไม่รู้นะคะทำไมถึงมันต้องแลบ
นี่นะ
ก็เพราะว่าเราเข้ากันสองคน
โอเค warp warp มาต่อ
เน็ตคนเดียวนะคะ
warp มาต่อเอ้ยเอ้ย วิ lag มากเลยต้องออกแล้วเข้าใหม่แล้วมั้งเนี่ย เอ้ย lag lag ไม่หายเลยอ่ะ สงสัยต้องออกแล้วเข้าใหม่ ตอนนี้ก็รอมันมานะ ตอนนี้ก็รอมันมา โอเคมาแล้ว โอเคเข้าไปบ้าง
ตอนนี้ก็มีผู้หญิงหลายคนมากเลยนะคะพี่ ซีเข้าไป
โอเคเราจะเริ่มแล้วนะครับโอเคเข้ามันได้แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเป็นไรเนี่ย
ซีจะแหลก
ทางเป็นไรเนี่ย โอเคเข้าแล้วปึ๊บ วาร์ปมา วาร์ปมาก็แหลกอีกแล้ว มันแหลกแล้วมันก็ติดบั๊กด้วย โอเคเริ่มหายนะครับ เริ่มหายแล้ว <coughs> แต่มันจะติดอีกนานไหมเนี่ย โอเคหายแล้วไป ไปเล่นกันเลย
นี่นะคะ
โอเค เดี๋ยวรอเข้าไปหาซีนะครับโอเคนี่ไงซี โอเคนะดูกันไหนตรงนี้นะโอเคซีมาเข้าตรงนี้เอาเร็ว
โอเคเดี๋ยวนะ
เร็วเข้าอีกสองคนเข้าเลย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 โอเคเข้าแล้วครับ
นี่นะคะ
นี่ไงยิปซี
ก็เข้าไปแล้ว พวกเราจะเรียก C ก็ได้หรือยิปซีก็ได้นะคะ
อันนี้น่าจะเป็น part ที่สี่แล้วนะครับที่เรามาเล่น Minecraft Murder แต่วันนี้เราก็มาเล่นสองอันเลยก็คือตำรวจจับผู้ร้ายแล้วก็ Murder ด้วย <coughs> เกมจะเริ่มแล้วนะครับ
ใครจะเรียกว่า C ก็ได้นะคะ
หรือไม่ก็ยิปซีครับ สามสองหนึ่งโอเคเริ่มนะครับ โอ
เริ่มแล้วค่ะ เราต้องไปหาที่ซ่อนนะคะ
ซีอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวตามไปแอบ
โอเค
นี่เดี๋ยวไปเก็บทองเลยค่ะไปเก็บทอง
อยู่ไหนอะพี่ไป
ฮึบ
ใช่ใช่
โอเครอทองรอทอง drop นะครับ เฮ้ยอ้าวชนะเฉย
อ้าวพวกเราชนะเฉยเลย
โอ โอเคครับ
สำหรับวัน นี้
จี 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 ครับ จี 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 ซีอยู่ไหนครับ ซีอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
ซีอยู่ไหนครับโอโอเคครับ
ตอนนี้
สำหรับวันนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับ
สำหรับวันนี้
เดี๋ยว สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ